Wake me up, wake me up, wake me up When you come back, I'll be here, I'll be waiting here for you <Es> เราสองคนในการตะลอนทั่วสุดตาวันนี้พวกเราสองคนอยู่ที่ด่านพมแดาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนั่นเองว <drill. S 1> ันนี like ้พอรายการของเราสองคนนีพาคนไปช็อปชิมและชิวและจะพาทุคนไปสักการะพระศารที่วัดพระธาตุไต่เบานั่นเองที่พวกเราจะไปกันนั้นเราไปชมตัวอย่างรายการกันก่อนเลยดีกว่าค่ะไปกันเลย ก็อยู่กันที่พระธาตุดอยบอลเป็นที่ร้อยๆแล้วค่ะเดี๋ยวเราสองคนก็จะพาคุณผู้ชมไปสักการะพระศาลข้างในกันค่ะตามมาเลยค่ะ myself don't mind. 老兵、嗯，爸、嗯。嗯 <Bye. S 2> ทาครับตอนนี้เราก็อยู่ที่บนยอดเขาของวัดพระธาตุดอยเวาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ <ฮะ S 1> หลังจากที่เราสักกาละพระสารเป็นที่เรียบร้อยเราจะพาท่านผู้ชมไปชมวิวทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งพ <ทำ S 1> ม่านั่นเองเดี๋ยวเรามาชมวิวทางนี้เลยครับค่<ฮ>ะ จากที่เราชมวิวทั้ง2ฝั่งประเทศไทยและพชชมมาตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าลูกปั้นของเมงป่องคุณส้มสงสัยหรือเปล่าครับว่าทำไมที่นี่ถึงต้องสร้างแมงป่องขึ้นไม้บนถึงยอดดอยวัดพระาธาตุดอยเวาด้วยครับไม่ทราบค่ะทำไมหรอเพราะว่าสร้างเพื่อรลึกถึงพระองค์บอลนั่นเองเพราะว่าพระองค์เวานในตำนานนั้นถือว่าเป็นกรรษัตริย์องค์ที่10ของราชวงศ์สิงหันวัตะราชนาคาพันในเมืองเชีงยงแสนโบราณน,นั่นเองและคุณส้มเชื่อหรือเปล่าครับว่าคำว่าเวามีหมายความว่าแมงป่อง เราสร้างมานานแล้วสิคะใช่แล้วครับพระธาตุสมบัตนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยนั่นเองแล้วต่อไปเราจะพาทุกคนไปไหนดีคุ่ผู้มเราไปตลาดข้างล่างกันค่ะคนเยอะแยะน่าจะสนุกค่ะใช่แล้วครับถ้าเราพร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่าตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ตลาดสายลุงจังนะครับอย่าลืมพาท่านผู้ชมไปช้อปปิ้งชิวๆกันดีกว่า ช่วงนี้ก็อยู่ช่วงแรกของรายการตลอดถั่วสุตตาเลยนะครับวันนี้พวกเราสองคนนี่ชอบกระจายเลยทีเดียวค่ะบอกว่าที่ตลาดนะคะคนเลยเยอะ,ะแยะมากเลยค่ะใช่ลวค่ะวันนี้พวกเราสองคนก็อยู่ที่ด่านพรมแดนไทยมาอาเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายกันพอของปากของพอกันแล้วนะครับค่ะท่านผู้คนไหนนะคะสนใจอยากมาเที่ยวที่นี่มาได้ทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดราชการค่ะใช่แล้วาาระครับวันนี้รายการตลอดถั่สุตตาก็ได้หมดเวลาลงแล้วทริปหน้าพวกเราจะไปที่ไหนก็ย่าลดมตามพวกเราสองคนกันนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนจะขอช้อปปิง้งกันต่อด,ดีกว่าสวัสดีค่ะ